ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน The Show Day in Bangkok 2024 Empowering the Future by VST ECS ค่ะ เราจะมาอัปเดตไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Solution IT หรือแม้กระทั่งในเรื่องของอุตสาหกรรมของเราค่ะ ว่าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างในเรื่องของการใช้ชีวิตไปพร้อมกันกับทุกๆคนเลยค่ะ โดยเราได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหารจาก VST ECS ประเทศไทย จะขึ้นมากล่าวต้อนรับทุกท่าน และเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ
ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสต้อนรับทุกท่านในงาน The Show Day in Bangkok 2024 ทางเรา VST ECS ประเทศไทยร่วมกับพันธมิตร IT ชั้นนำระดับโลก เพื่อรวมพลังกันเสนอเทคโนโลยีดิจิทัลและแพลตฟอร์มที่สมบูรณ์ให้แก่คู่ค้าของเราทุกท่านนะครับ ผมคาดหวังว่าสิ่งที่เราทำมาวันนี้ไม่มากก็น้อย คงเป็นประโยชน์แก่ท่าน วันนี้ผมขอเปิดงานสัมมนา The Show Day in Bangkok 2024 ณ บัดนี้ครับ ทางเราเนี่ยนะครับ VST 36 ปีละ วันนี้เป็นการจัดงาน solution ที่ใหญ่ สิ่งที่เราทำเพราะว่าเราพร้อม เรามี vendor ที่ support เรา เรามีทีมงานเกี่ยวเรื่องของ solution เกี่ยวเรื่องของ professional service หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนั้น วันนี้เราพร้อมมากที่สุด เรามี solution หลากหลายและครบมากที่สุดในตลาด สิ่งที่เราทำนั้นเรามองว่าเราเป็นผู้ช่วยให้กับ reseller ทั่วประเทศ เพราะนั้นเราเตรียมความพร้อมหลังบ้าน ไม่ว่าเป็นการ Certify Engineering ทางด้านของ Post Sale Certify ทางด้านของ Pre Sale Product Specialist อันนี้เราพร้อมสำคัญที่สุดครับ ตอนนี้เรามีสินค้าครบ Solution มากที่สุดในประเทศไทยครับ
3 2 1 Random.